รู้สึกหิวอีกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวจะจุกแบบว่าจุกแบบหัวทิ่มเลยนะน้อง
คุณอยู่ไหนกันวะน่ะ
ๆผมอยู่ผมก็อยู่กับคุณเนี่ย
พอเจอแล้วว่ะ ไป
ไปซ่อมว่าโอ้โหไอ้
เอาโอ้ย
โอ
ทูน่าจัง
้
ไอ้ทูน่าจัง
ทูน่าอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่ผม
ไอ้ทูน่าจังไอ้ทูน่าจัง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดีวัสดีวัสดีวัสไม่ใช่ก
ไอู้ดีวะไอ้ดีวะ
อะไรไม่ใช่กูวิ่งมานี่สัตว์
ไอ้เพื่อนอีกคนไอ้เพื่อนอีกคน
อ๋อเออ เฮ้ยเพื่อนกระหลงโป้งไอ้เพื่อนกระหลงโป้ง
ด่ามัน
มันเปิดไม่ได้เปิดไปแล้วเนี่ย
เออ
เออทำไมมันไม่ทำให้เปิดใหม่ได้วะ
เออ
Son of a bitch ดาม
จะได้เล่นง่ายกว่านี้
ใช่ ผมว่าผมโดนแน่เลยวะ
แล้วผมปั้นเสร็จกันแล้วทีมงานคุณภาพ
สวยสวยสวย
เดินต่อไปแล้ว
แหม
อันนี้คุณอัดคลิปยังเนี่ยผมอยากติดคลิปคุณเนี่ย
จ้า เอ้ยอะไรวะอะไรนะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยผมได้ติดคลิปคนดังว่ะเดี๋ยวว่า
เฮ้ยพูดไป
ตายเรา
ฆาตกรมาเหรอ
เฮ้ยทำไมมันยากทำไมยากทำไมยากขยับขยับแป๊บนึง
ไม่เห็นได้ยินเหี้ยเลย
เฮ้ยเสร็จเครื่องผมเสร็จ
อ๋อต้องตายต้องตายอีกแล้ว
ต้องตายวะได้ได้ได้นะได้นะ
ใช่
อ๋อ
อ่ากูก็ปั่นกันอยู่แถวนี้เหมือนกัน
นี่นี่ตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดปั่นปั่นอยู่ฝั่งทางซ้ายนี่
อ๋อแม่ตายน้อยนี่เอง
ไปไหนวะไม่เห็นว่าทำอะไรวะกูเลย
ไม่ไม่ไม่เหมือน เหมือนจะยืนแจกแต้มปะ
สวย ได้ไงดิ
เฮ้ยไม่มันนะแจกแต้มไม่มันนะบอกเลย
เนี่ย ใกล้ๆอ่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ไอ้มันมาแล้ว มาแล้ว
มันเล่นเหรอ
เล่นเหรอเรา
เล่น
เล่นเล่นเล่นปะ ไม่เล่นไม่มันนะบอกเลย
มันไม่เล่นน่ะ
ไม่เล่นหรือมันบั๊ก มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ อยู่ตรงที่ต้นไม้แขวนหมูอ่ะ
ทำไมโอเคโอเคกำลังไป
มันไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะแขวนหมูเหรอ อยู่ฝั่ง
ทำไมตัวมันใหญ่
มันยืนเฉยเลย
ทำไมตัวมันใหญ่จุง
ใหญ่ด้วย
ติดบั๊กเหรอ
ตัวมันก็เล็ก
หลังบ้านเล็กเหรอ แขวนหมูอะ
ถ้าวันฟันกูขึ้นมานี่
<laughs> เกม
แยกวงเลยนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เซนมึงมาดูนี่กูทำอะไรเซนมึงมาดูนี่
ตาบอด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 
อันนึงปั่นอยู่อันนึงจะเล่นแล้ว
เซนเซนดูนี่ผมทำอะไรเซน
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเกินเกิน
ทำอะไรดีว่าทำอะไรไหนขอดูหน่อย
เกิน ไม่ใช่ฟันอีกนะบอกเลย
อ้าว
ไหนดีว่าทำอะไร
อ้าว
ไปละ ออกก่อนเลยละ
ดีว่าทำอะไรไหนไหนวะ
เด็กไม่ดี
เฮ้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เด็กไม่ดี
อ่าเรียบร้อย
เออไปเกมใหม่กันเลยไปเกมใหม่กันเลยดีกว่า
จัดเด้ จัดเด้ <laughs>
เฮ้ยเกิน
เออ เออเฮ้ยเดี๋ยววะมึงต้องมาทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยววะนี่นี่อย่างนี้นี่มึงอะ
มันไม่ถึง
ก็หันหน้าขึ้น
ส่องส่องตามันดิไม่ต้องต้องพุงมันทำไม
สอง สองแล้วสองแล้ว ไม่มันบอดไปแล้วไง
เอ่อ
ก็บอดอีกได้บอดจนแบบว่ารำคาญนะเออ
เนี่ยมันเนี่ยมันบอดอยู่อะ เดี๋ยวรอมันหายบอดกัน
ถ้ามันมีโนวันขึ้นมา
ไล่เก็บหมดเลย
หาเลยนะ หาเลยนะบอกเลยเฮ้ยลองไปเปิดประตู
ไปเปิดดีกว่า
ลองไปเปิดดิลองไปเปิดดิ
เกลียดเล่นแล้ว
อะไรวะ กูบอกว่ามาเรียนอังกฤษกับพวกกูเหรอ
เรียนกินเลยวะ
<laughs> เฮ้ยเปิดประตูยังเนี่ยอ๋อมาแล้ว ไม่เปิดหรอก
อ้าวจบแล้ว
<laughs> ไม่เปิดไม่เปิด
เกิ นบังผมไม่กะเกิน
<laughs> ไม่เปิด
ไปหาหลุมเล่นก็ได้
ไปไปเปิดเลยออกเลยดีกว่า
เฮ้ยหาหลุมดีกว่าอยากโดน
แอนโดนแกงเหรอ
หลุมอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อะไรค่ะ
เฮ้ยผมอยู่หน้าเครื่องเลย
เอ้ยอยู่หน้าเครื่องเลยว่า
เฮ้ยผมอยู่อ๋ออยู่คุณผมอยู่คุณ
สบาย
มาเลยเรา
สบายแล้ว
มาดีครับมาดีครับ
อุ้ยนิดเดียวมาที่เกือบหลุด ลอยมือถือนาฬิกามา
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองเฮ้ยเสร็จว่ะเครื่องนี้เสร็จว่ะ
อุ้ยเกือบพลาด
เฮ้ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะผมไม่ต้องกดเลย
เดินเนิร์ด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 
เฮ้ยจริงป่ะเอ้ยไม่เอาเนื้อละไม่เล่นโนไม่อยากเจอ
ไอ้ตามมาไอ้ตามมา
เฮ้ยคุณอยู่ไหน
ไอ้เติ้ลไปไหนนะ
คุณอยู่ไหนอะ
ออกขวาดิ
ออกขวาเหรอโอเค
ไปหาเครื่องขวา
คุณอ๋อเห็นคุณละ
ในในนี้ในนี้มีใช่ไหม
ไม่มีปะ ไม่มีไม่มี
ไม่มีวะ อันนี้มันห้องอะไร
อันมันบ้านเล็กธรรมดา นี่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 อยู่ข้างหน้านี่
นี่นี่คืนนี้คืนนี้
นี่นี่นี่ เฮ้ยเซนไอเซน
ใครวะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมด มึงลากมันมาปะนะ
เฮ้ยสามร้อยโอ้โหมากันหมดเลย
ไปทาง
เฮ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ปั่นต่อเปล่าปั่นต่อเปล่าเดี๋ยวด่วน
ไปดิไปดิ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนจุดผมเนียนผมเนียนอยู่ โอเคได้ได้ได้มามาเลย
อย่าให้เอามาหากูวะ
เพื่อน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  เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะเสร็จเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ
เอ้าใครโดนนะ ไปไปไปอ้อมอ้อมขวาอ้อมขวาต่อ
ไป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 
ปิดดิสก่อนเดี๋ยวมา
อ้อมขวาใช่ปะโอเคงั้นเครื่องนี้เครื่องนี้
ใช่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 
ที่จริงผมต้องไปจูกันนี่
คุณก็ไปโจสิครับ
เอ้ยไม่ได้แล้วไหนๆก็มา ปั่นเครื่องแล้ว เอ้ยเอาว่ะเพื่อนติดเพื่อนติดขาแมงมุม
ซ่อมแล้วอ่ะ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ไวไปไวไป เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาเร็วอยู่ไม่ได้เร็ว
เดี๋ยวผมเล่นนะ เดี๋ยวผมเล่นนะผมเล่นนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋อนู่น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 
ข้างหน้าข้างหน้าเลยอ่ะ มันไล่ใครอ่ะ
ไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่เพื่อนมันเอาเพื่อนมันมาเพื่อน
เนียนแอบวะ
เพื่อนมึงมาทำไมเพื่อนกูจะปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว
ฮัลโหล เฮ้ยมัน warp มัน warp เฮ้ยมึงอยู่อยู่ในบ้านเหรอ
เออกูปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงจะถอนตัวเทมมัน เฮ้ยมันเอาเพื่อนวะ
แม่งลากมาหากูเฉยเลย
ตัวเทมไฟอ่ะ ตัวเทมไฟมันเละ
ไม่ไม่ไม่ โทเทมธรรมดา ฮัลโหลฮัลโหลมันเอามันเอาคนเดียวเลยวะ ให้ช่วยปะ
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันเอาผมมันเอาผม ลืม
รอไปก่อนรอไปก่อน
โอเคได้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 เดี๋ยวผมเล่นกับมันเอง ไปไหนวะ
ปั่นจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้มีเครื่องปั่นไฟปะวะ มันไปไหนอะอ๋อมาแล้วมาหาผมมาหาผม ปึ๊บอุ้ยติดเดินติดเดินติด ฮึบ ฮึบนี่ล่ะอุ้ยโดนอีกอะเอ้ยไปไปเส้นไปเส้นไป โอ้โหเอ้ย
เอ้า
ไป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 
กูก็นึกมึงจะรอดไปทางอื่นอยู่ได้ปั่นให้เสร็จ
ไม่รู้ไง
มันจะเสร็จอยู่แล้วเสียดายวะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาดิเสร็จแล้วก็
ใครจูกวะ
ไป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  เลี้ยวขวาต่อเลย
ไอ้ข้างในมันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
ได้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 
มึงจู้กันวนยืนอยู่ในนั้นเหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นนี้ขึ้นนี้ไหนวะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกไปข้างนอกยังวะ
เครื่องไหนวะเซน
เฮ้ย อืม
ก็นี่ก็ก็ได้
ผมโดนผมโดนผมโดน ไม่เห็นนะโอ้โหกล่องบัง ห้องห้องวีห้องวีแน่เลยปั่นต่อเลยปั่นต่อเลย โอเคหนีเลยหนีเลยหนีเลยห้อยแล้วห้อยแล้ว อ๋ออันนี้ไม่อันนี้มันเพื่อนนี่ว่ะ เอ้ย ไหน
ไปแล้วเซน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้พังเครื่องเครื่องในบ้านอะ
ไปป่ะ
ใกล้จังวะจะมาแล้วดิวัด
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
สวย
ไอ้เหมือนมันเฝ้าเปล่าวะมันเสียงอยู่ใกล้
ไปไล่เพื่อน
ๆอ๋อสวยสวยสวย
ไปกลางไปกลางไปกลาง เซนเซนมึงลงไปช่วยได้ปะนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอเซนมาแล้ว
โอเค เปิดประตูให้
เอ้าไอเซนมี perk เหรอ
ให้ไวเลยมึง
อ๋ออะดรีนาลีนล่างนี่ว่ะ
อย่าวิ่งบังกูที่กูจะได้บังให้
ประตูอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันฟันกูไม่โดน
เดี๋ยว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 
ระวังไว้ด้วย
เฮ้ยเอ้ยได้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 
แยก
แยกแยกอยู่แยกอยู่ เดี๋ยวไปเปิดประตูกัน เอาเปิดประตูฝั่งไหนวะเนี่ยประตูอยู่ไหนวะ
ทางนี้
อยู่ฝั่งไหนอะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ทางนี้
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวผมไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งให้เลยก็ได้เอา
ไม่ไม่ไม่ประตูอยู่ฝั่งไหนอยู่มันอยู่ตรงไหน
มองเอาดีมองเอาดี
เฮ้ยบอกพิกัดให้ก็ไม่ได้เศร้า
อยู่ทางขวา
ขวาอ๋อ
เดี๋ยวไปเล่นเปิดประตูอีกอันนึง
อ่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกันเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยเจอใครว่าเจอเพื่อนเหรอเฮ้ยเจอคนดีวาร์ดว่ะเจอดีวาร์ดละ
เจอผีหรือเปล่า
ประตูอยู่หลังคุณใช่ปะ
อ่าคุณ จะเดินมากับผม
กูว่ากูตาย
อยู่ไหนวะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วโอ้โห
กูหาประตูไม่เจอ
นี่นี่นี่
แล้ว
ประตูอยู่ใกล้ๆเนี่ย
แล้วเวลาจะหมดแล้วด้วยหมดโคตรไวเลยไม่เป็นเหี้ยอะไร
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านประตูอยู่หลังบ้าน เฮ้ยประตูเอ้ยมันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อน มันอยู่กับเพื่อน มันเฝ้าประตูอยู่
แต่กูเปิดประตูนี้แล้วกันเดี๋ยวกูออกแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยมันอยู่ประตูนี้
กำลังเปิด แล้วมึงจะออกกันยังไง
รอแล้วรอแล้วรอแล้วรออยู่รออยู่ เฮ้ย
เสร็จแล้วไปเลยออกเลย
ออกเลยใช่ปะ ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยออกออก
เอากล้องยาวมาทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
<laughs> อุ้ยอุ้ยเอ้ยกูโดนกูโดนหิ้วอ่ะ
อ้าว
<laughs>
<laughs> อย่าได้ได้เล่นเดสัตว์
เล่นน่ะดูดูเล่นน่ะ
ให้เขาตัวนึงจะเป็นอะไรไป กำลังใจไง
ได้เล่นดิมึง